ฉันกำลังห้อยตัวอยู่เหนือบ่อปลาฉลาม โอ้ ฉันจบเห่แล้วล่ะ ศัตรูของฉันเกือบไล่ตามฉันได้แล้ว และนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องกำลังจะตัดเชือกฉันด้วย ฉันต้องหนีออกไปแล้ว พ่อช่วยด้วยค่ะ รอก่อน เอา artifact มา คุณกำลังคิดว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอยู่ในตอนนี้ใช่ไหมล่ะคะ พ่อกับฉันก็แค่เล่นวิดีโอเกมกันอยู่ค่ะ ดู ไง ฉันแม็กซ์ และนี่คือเพื่อนสนิทฉันที่ปรึกษาและโค้ชพ่อของฉันเอง แม่ทิ้งเราไปตอนที่ฉันยังเป็นแค่ทารก พ่อไม่รู้ด้วยว่าจะเลี้ยงเด็กผู้หญิงยังไง ฉันก็เลยโตมาเหมือนกับท่าน ฉันไม่ได้แค่ชื่อเหมือนผู้ชาย แต่ยังเป็นคนดื้อทีเดียวเลยค่ะ ก็ฉันก็เลยไม่ค่อยเหมือนกับเด็กผู้หญิงคนอื่นนัก แทนที่จะซื้อตุ๊กตาพ่อฉันซื้อรถของเล่นมาให้ ฉันเกลียดพวกกระโปรงแล้วก็โบมากๆ ระหว่างที่เด็กคนอื่นแต่เป็นเจ้าหญิงกัน พ่อซื้อชุดนินจาหรือว่าโจรสลัดให้ฉันใส่ พวกเราเดินเขาแล้วก็ตกปลาและเล่นวิดีโอเกมด้วยกันอยู่ตลอดเวลาเลย พ่อเคยเป็นแชมเปี้ยน MMA มาก่อน ฉันฝันว่าอยากจะเดินตามรอยท่านมาตลอด ก็ฉันก็เลยฝึกศิลปะการป้องกันตัวมาตั้งแต่เด็กๆ และเข้าลงแข่งต่างๆ พ่อคือโค้ชส่วนตัวของฉันเลย ลูกได้เข็มขัดอีกเส้นแล้ว พ่อภูมิใจมากเลยแม็กซ์ พวกเราพยายามแข็งแกร่งขึ้นไปด้วยกัน ยกตัวอย่างนะ พวกเราพยายามยืนบนตะปูแบบนี้ เห็นไหมชีวิต perfect มากๆค่ะ แต่วันหนึ่งฉันก็เห็นสิ่งผิดปกติ จู่ๆพ่อก็ดูสุขุมแล้วก็ครุ่นคิดขึ้น ท่านเริ่มดูพวกละครน้ำเน่าแทนพวกหนังแอคชั่น และเลิกโค้ชให้ฉันในจังหวะที่จะมีการแข่งขันในเร็วๆนี้อีก พวกคุณเชื่อไหม ท่านเอาแต่ไปไหนก็ไม่รู้ในตอนเย็น ทุกอย่างดูน่าสงสัยมากๆค่ะ วันหนึ่งฉันถามพ่อว่าท่านอยากจะปั่นจักรยานด้วยกันไหม แต่ท่านบอกว่าไม่ โทษทีนะแม็กซ์ วันนี้ไม่ได้ พ่อต้องไปอู่ซ่อมรถน่ะ หลังจากนั้นท่านก็ฉีดโคโลนไปเกือบครึ่งขวด แล้วก็รีบออกจากบ้านไป ทำไมท่านต้องแต่งตัวแบบนั้นด้วยนะ อีกอย่างพ่อมักซ่อมรถเองด้วย ฉันคร่อมจักรยานแล้วก็ตัดสินใจตามพ่อไป แล้วก็หาว่าท่านปิดบังอะไรอยู่ คิดสิว่าฉันแปลกใจขนาดไหนตอนเห็นท่านกับผู้หญิงแปลกหน้า ทั้งคู่หัวเราะคิกคักเหมือนกับคนบ้าแล้วก็จับมือกัน ฉันไม่ได้บุกเข้าไปโวยวายหรอก แต่ว่าฉันซักพ่อทันทีที่ท่านกลับบ้าน แหมแหมแหมใครกลับมาจากไปเดทกันนะ ลูกรู้ได้ยังไงกันล่ะเนี่ย หน้าพ่อมีลิปสติกนะฮะไหนเหรอล้อเล่นค่ะหนูเห็นพ่อในคาเฟ่นั่น พ่อมีแต่ต้องบอกความจริงว่าช่วงนี้ท่านไปเดทเพื่อไปหาคนที่ใช่ ฉันก็เลยบอกว่ายินดีกับพ่อด้วย แต่ว่าลึกๆแล้ว ฉันก็คิดว่าไม่มีใครคู่ควรกับพ่อสุดเท่ของฉันได้หรอก ท่านสัญญาว่าจะพาแฟนสาวมาทำความรู้จัก และฉันก็ยินดีตอบรับตามนั้น เพราะยังไง ฉันก็เตรียมแผนแสบๆเพื่อทดสอบเธอแล้ว <laughs> ในเช้าวันถัดมาที่โรงเรียน พวกเราจะต้องนำเสนอเรียงความเรื่องผู้ชายเก่งที่บันดาลใจเรา เวรกรรมเดาซิใครกันที่ลืมทำการบ้านมาอีก ฉันก็งี้แหละ ฉันไม่มีทางเลือกก็เลยต้องด้นสดเอาเดี๋ยวนั้นเลย ก็คนที่บันดาลใจฉันมากที่สุดก็คือพ่อของฉัน ท่านเท่แล้วก็แข็งแกร่งเหมือนกับคนเหล็กเลยล่ะค่ะ ค่ะ แค่นั้นแหละค่ะ มีไอ้นั้นคนหนึ่งพยายามพูดแก้ฉัน เธอพูดถึงพ่อตัวเองไม่ได้นะ เขายังไม่ได้ทำอะไรยิ่งใหญ่เลยอะไม่ทำอะไรงั้นเหรอ ดูสิท่านสอนอะไรกับฉันบ้าง ฉันอวดให้เจ้าเนิร์ดนั่นดูว่าตัวฉันอ่อนขนาดไหน โชคไม่ดีที่ครูเห็นด้วยกับเขา แล้วก็ให้ F ฉัน เฮ้ย ทำไมหมอนี่ไม่หุบปากให้มันสนิทกันนะ หมอนี่ชื่อว่าแอนดรู เขาเพิ่งย้ายมาโรงเรียนเราแล้วก็เป็นขั้วตรงข้ามของฉันเลย และที่ว่าตรงข้ามก็คือเขาชอบเรียน และคิดว่าตัวเองฉลาดกว่าชาวบ้านเขา ฉันอยากจะสั่งสอนเขามากๆเลย แต่ฉันก็ไม่มีอารมณ์มาแก้แค้นหรอก เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวฉันจะได้เจอกับแฟนของพ่อแล้ว และเธอชื่อว่าสเตฟานีเธอมากินมื้อค่ำที่บ้านเย็นนั้น นึกว่าเราจะไปร้านอาหารกันนะ นี่ที่รัก อย่างน้อยก็ให้ดอกไม้ฉันได้ไหมเฮ้ย ฉันไม่ชอบสเตฟานีในทันที เห็นได้ชัดเลยว่าเธอก็แค่สนใจเงินของพ่อ ฉันทำตัวเป็นเด็กดีเหมือนกับนางฟ้าตลอดมื้อค่ำนั้น แต่ทันทีที่พ่อออกจากห้อง ฉันก็ทำหน้าเศร้าแล้วก็บอกสเตฟานีว่าพวกเรากำลังมีหนี้ท่วมหัวอยู่ หา ไหนบอกว่าเธอรวยยังไงล่ะ เคยรวยนะคะ แต่พ่อเอาเงินไปทุ่มให้กับการรักษาผมร่วงหมดแล้วอะ <laughs> คุณต้องเห็นหน้าเธอค่ะ สเตฟานีหายไปเลยทันทีที่รู้ว่าคงไม่ได้เงินจากพ่ออีกแล้ว แต่ว่าพ่อกลับเริ่มคบกับผู้หญิงคนอื่น มีคนหนึ่งนิสัยแย่มากจนเป็นตัวร้ายดิสนีย์ยังได้สบายๆเลยละค่ะ ในที่สุด พ่อก็คบกับหมอดูสุดเพี้ยนอีก แต่ไม่มีใครคบกับท่านได้นานหรอก เพราะว่าไม่มีใครผ่านบททดสอบของฉัน ฉันดีใจมากๆที่ได้โบกมือลาพวกเธออะ <laughs> ทำไมแฟนพ่อทุกคนถึงเลิกกับพ่อหลังจากเจอลูกทุกทีเลยนะ ไม่รู้สิ หนูก็งงเหมือนกัน ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพ่อก็เจอรักแท้ได้แน่เลยล่ะค่ะ วันถัดมาที่โรงเรียน ฉันก็รู้ว่าเรามีครูพละคนใหม่ ชื่อว่าครูแคสเซนดราเคซี่เธอไม่เหมือนครูหน้าเบื่อคนอื่นในโรงเรียน ครูเคซี่ขี่มอเตอร์ไซค์ฟังดนตรีเจ๋งๆ แถมชอบกีฬากับวิดีโอเกมอีกด้วย ฉันเห็นว่าครูเดินกระเพก เลยไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น ครูซีคะ ครูมอเตอร์ไซค์ล้มมาอย่างนั้นเหรอคะ เปล่าแม็กซ์ นี่แผลเก่านะจ๊ะ ก่อนหน้านี้ครูเคยเป็นนักกีฬาอาชีพอยู่นะ แต่ก็ต้องเปลี่ยนอาชีพเพราะว่าล้มแล้วก็บาดเจ็บหนักนะจ๊ะ ตอนเด็กๆ ครูเคซี่เคยเป็นเหมือนกับฉันเลยละค่ะ พวกเราจูนหากันติดอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีท่าจับมือลับเฉพาะกันด้วย เธอผ่านการสอบกระโดดไกลนะจ๊ะ high five หน่อยแม็กซ์ high five ค่ะครูซี แอนดรูเป็นคนต่อไป แต่เขาซุ่มซ่ามมาก เขาสะดุดเชือกรองเท้าตัวเองค่ะ และล้มขมำลงพื้นเลย แหมแหมแหมได้เวลาฉันซ้ำเติมเขาแล้ว แอนดรู นี่สมองนายหนักจนทำเอาล้มเลยอย่างนั้นเหรอ ไม่ แรงโน้มถ่วงต่างหากล่ะครูเคซี่ส่ายหน้าแล้วก็ให้เกรด F กับเขา หลังเลิกเรียนครูก็มาหาฉันแล้วก็ขอไหว้วานฉันเรื่องหนึ่งแม็กซ์แอนดรูมีประวัติการเรียนไร้ที่ติ แต่คะแนนในคาบครูแย่มากเลย หนูพอช่วยไม่ให้เกรดเฉลี่ยเขาร่วงได้ไหม ฮะ ฉันไม่อยากยุ่งกับไอ้คนรู้มากอย่างหมอนี่ อีกอย่างฉันก็ยุ่งกับการเรียนแข่ง MMA ชิงแชมป์ที่จะจัดในเมืองเราด้วย แต่ว่าฉันก็ตัดสินใจช่วยเพื่อครูเคซี่ ต่อมาฉันก็เดินไปหาแอนดรูแล้วก็บอกเขาว่ายินดีช่วยให้เขาเก่งกีฬาขึ้น แล้วเราก็เริ่มในวันรุ่งขึ้นเลย แบบนี้จบไม่สวยแง่เลย ฉันก็ไม่ได้ปลื้มนักหรอก แต่ฉันจะช่วยเพราะว่าครูเคซี่ขอ ฉันอยากขอให้พ่อช่วยประคบมือกับฉันในตอนเย็นนั้น แต่ท่านบอกว่าถ้ามีเซอร์ไพรส์รอฉัน จากนั้นท่านก็เชิญผู้หญิงเข้ามาในห้อง ลูกรัก นี่จอยนะ เธอคือหนึ่งเดียวคนที่พ่อตามหาน่ะ ยินดีที่ได้เจอหนูนะแม็กซ์ ได้ยินเรื่องหนูมาตั้งเยอะเลยอ่ะ ฉันพูดไม่ออกเลยค่ะ จอยดูเหมือนเป็นคุณป้าผู้น่ารัก ไม่ใช่แฟนของพ่อ ดูพวกท่านสิ ไม่เห็นจะเหมาะสมกันเลยอ่ะ ฉันตัดสินใจทดสอบจอยเหมือนกับที่ทดสอบคนอื่นๆก่อนหน้านี้ จอย รู้ไหมคะว่าเราจนมากๆเลยอ่ะ ฉันว่ามีเรื่องอื่นที่สำคัญมากกว่าเงินนะจ๊ะ งั้นหนูจะบอกอะไรให้นะ พ่อหัวจะล้านแล้ว ท่านสวมวิกอยู่นะคะ ถ้างั้นท่านก็ไม่ต้องเข้าร้านตัดผมสิ บ้านเรามีหนูนะ ฉันรักสัตว์นะจ๊ะ อะไรล่ะเนี่ย ไม่ว่าฉันจะพยายามเท่าไหร่ จอยก็ไม่กลัวอะไรเลย เธอมองพ่อด้วยสายตารักใคร่ และเขาก็มีความสุขจนหน้าผ่อง ฉันไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พ่อเลือกแต่ เพราะว่าจอยดูจะห่วงใยท่านอย่างจริงใจ ฉันก็เลยไม่ไปขัดขวางทั้งคู่ วันถัดมา ฉันเจอแอนดรูที่ยิมในตอนเช้าตรู่ และให้เขาวิ่งรอบสนามอีกรอบ อย่ามาเหยาะแหย่นะ แอนดรูหมดแรงอย่างรวดเร็ว แล้วก็ต้องคลานเข้าเส้นชัยเอา เขาอยากจะยอมแพ้แล้วล่ะค่ะ แต่ฉันก็เตือนว่าเกรดของเขาจะร่วง ถ้าเขาทำวิชาพละไม่ดี ก็เราก็เลยเจอกันแล้วก็ออกกำลังกายด้วยกันทุกวัน ไม่นานเขาก็ถึกทึนขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ วันหนึ่งเรามีสอบพูดวิชาประวัติศาสตร์ เวรกรรม ฉันมัวแต่ซ้อมเพื่อลงแข่งจนลืมเรื่องนี้ไปเลย พอครูถามฉัน ฉันก็รู้แล้วว่าฉันต้องได้เกรด F อีกแง่ๆแต่ฉันก็ต้องแปลกใจ ที่แอนดรูกระซิบคำตอบที่ถูกให้ฉัน หลังเลิกเรียน ฉันก็ไปขอบคุณ นายเหมือนสารานุกรมเดินได้เลย ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ ไม่มีปัญหา เธอช่วยฉันนี่ ฉันก็เลยตอบแทนเธอไงล่ะ ฉันติวให้เธอได้นะ จริงๆก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจนะ ก็ฉันก็เลยตกลง แล้วเราก็เริ่มใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น ฉันต้องแปลกใจที่แอนดรูเป็นคนดีนะ นายไม่ได้หยิ่งอย่างที่ฉันคิดเลยนะ เธอเองก็ไม่ได้แย่เหมือนกันนะ วันหนึ่งฉันบอกเขาว่าตอนนี้พ่อเลิกสนใจฉันไปเลย หลังจากมีแฟนแล้ว แอนดรูถอนหายใจแล้วก็บอกว่าความสัมพันธ์ของเขากับแม่ก็ไม่ได้ดีเหมือนกันน่ะ ท่านชอบพยายามเปลี่ยนฉัน ฉันชอบเรียนหนังสือมากกว่าออกกำลังกายอีก แต่ท่านก็ไม่เข้าใจอ่ะ แอนดรูกับฉันต่างกันสุดขั้วเลย แต่ฉันก็ชอบเขาอยู่ดี นี่ฉันจะบอกความลับอะไรให้นะฉันคิดว่าเขาน่ารักดี ฉันเรียนในโรงเรียนได้ดีแต่เรื่องที่บ้านก็ยิ่งแย่ลงไปทุกวันไม่นานจอยก็ย้ายมาอยู่กับเราและพยายามเปลี่ยนทุกอย่างเลยเธอเอาเครื่องเกมเรากับรางวัลพ่อไปเก็บในห้องเก็บของแล้วก็เอาแจกันโง่ๆมาใส่ดอกไม้แล้วก็แขวนภาพเอาไว้ทั่วบ้าน แบบนี้ที่นี่ค่อยน่าอยู่หน่อยนะ ไม่นานบ้านของเราก็กลายเป็นบ้านบาร์บี้ไปแล้วล่ะค่ะ ที่แย่หนักก็คือพ่อใช้เวลาทั้งหมดอยู่กับจอยพวกเราไม่ได้เล่นเกมหรือว่าไปตกปลาด้วยกันแล้วพ่อเริ่มพุงออกด้วยเพราะจอยเอาแต่ขุนท่านด้วยเค้กโฮมเมดกินพายอีกชิ้นนะคะที่รัก เมื่อเธอเริ่มเปลี่ยนยิมในบ้านของเราให้กลายเป็นห้องตัดเย็บฉันก็รู้แล้วว่าได้เวลาใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดแล้วฉันทนไม่ไหวแล้วนะงานนี้จอยวอนหาเรื่องเอง แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะหยุดเธอได้ยังไงเพราะยังไงพ่อก็หลงเธอหัวทิ่มเลยฉันเศร้ามากเลยละค่ะครูเคซี่เห็นแบบนั้นแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นฉันเล่าให้ครูฟังว่าพ่อเปลี่ยนไปมากเพราะว่าแฟนใหม่ของท่านและเลิกคอยโค้ชให้ฉันแล้วด้วย พ่อหนูเป็นนักกีฬาและท่านต้องการคนแบบครูยังไงล่ะใช่แล้วล่ะทำไมฉันไม่คิดให้ออกเร็วกว่านี้พ่อกับครูซีเหมาะสมกันจะตายฉันขอให้ครูไปเดทกับท่านแล้วก็เอารูปของพ่อให้ครูดูด้วยดูสิว่าท่านเท่ขนาดไหนอ่ะทั้งคู่จะต้องเหมาะสมกันแน่นอนเลยละค่ะครูมองรูปของพ่ออยู่นานแล้วก็ขมวดคิ้วก่อนจะบอกว่าไม่ได้ผลหรอกเวรกรรมทำไมพวกผู้ใหญ่ถึงทำให้ทุกอย่างยุ่งยากกันนะฉันไม่คิดจะยอมแพ้หรอกนะคะ แล้วก็ไปขอให้แอนดรูช่วยได้เวลาไล่จอยออกไปแล้วเธอแน่ใจนะว่าทำแบบนี้แล้วจะถูกนะดูพ่อเธอจะมีความสุขดีนะ เดี๋ยวท่านจะต้องขอบคุณฉันแน่นอนในที่สุดแอนดรูก็ยอมแพ้แล้วก็พยายามทำให้คู่หวานแตกกัน พวกเราส่งจดหมายรักนิรนามเพื่อทำให้ทั้งสองคนเริ่มไม่เชื่อใจกันจอยยังได้ดอกไม้จากคนที่แอบชอบอีกด้วยแผนฉันได้ผลและความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มเหี่ยวเฉาลงเหมือนกับดอกไม้ที่ขาดน้ำทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อยๆแต่ดูเหมือนว่าจอยจะมองแผนฉันออก แม็กซ์มีอะไรที่อยากจะบอกฉันไหม เรารู้ดีว่าฉันไม่มีคนมาแอบชอบหรอกนะ ฉันทำตัวเหมือนกับว่าไม่รู้ว่าพูดเรื่องอะไรแต่เธอคงโกรธฉันแน่ๆเลยล่ะค่ะเพราะว่าจากนั้นก็เริ่มมีคนทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันพลาดในการแข่งครั้งสำคัญ ยกตัวอย่างนะในวันหนึ่งที่ฉันไปซ้อมฉันก็เจอผ้าคีริ้วสีชมพูแทนชุดออกกำลังกายของฉัน มีคนใส่นมในโปรตีนเชคของฉันด้วย ฉันเป็นพวกไม่ย่อยแลคโตสและใช้เวลาส่วนใหญ่ในรอบคัดเลือกอยู่ในห้องน้ำแล้ววันหนึ่งฉันกำลังจะขี่จักรยานเพื่อไปโรงเรียนแต่แอนดรูก็มาห้ามเอาไว้แม็กซ์หยุดนะปรากฏว่ามีคนตัดสายเบรกของฉัน ฉันล้มแล้วก็บาดเจ็บได้เลยนะเดี๋ยวแอนดรูทำไมนายรู้เรื่องนี้ล่ะ เขาพึมพำบางอย่างแล้วก็รีบเดินไป แอนดรูทำตัวน่าสงสัยนะเนี่ยแต่ฉันมั่นใจว่าฝีมือจอยแน่นอนเลยฉันเอาจักรยานที่เสียให้พ่อดูแล้วก็เล่าทุกอย่างให้ฟังท่านโกรธมากแล้วก็ไล่จอยออกจากบ้านไปในทันทีฉันกำลังจะถอนหายใจโล่งอกแต่ว่า แม้จอยจะไม่อยู่ก็มีคนคอยป่วนฉันอยู่ดีอะ วันหนึ่งฉันเกือบนั่งบนเก้าอี้ขาหัก ฉันคงล้มแล้วถ้าแอนดรูไม่รีบเข้ามาเตือนฉันเอาไว้ทันเวลา บอกความจริงมานะ นายรู้ใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฮะ ขอโทษทีนะ ฉันว่ามีคนเรียกฉันน่ะโกหกไม่เนียนเห็นเห็นเลย ฉันไม่รู้ว่าเขาปิดบังอะไร แต่ฉันไม่คิดจะซ่อนตัวอย่างขี้ขลาดแล้วก็ลอบกัดกันแบบนี้เหมือนใครบางคนหรอก ฉันอยากให้ทุกคนเห็นว่าฉันทำอะไรได้บ้างในวันแข่งขันจริง พ่อมาเชียร์ฉันด้วยล่ะค่ะ ฉันทำได้ดีในรอบแรก ตั้งเป้าว่าจะชนะ ฉันหิวน้ำระหว่างพักดื่มน้ำ แต่ทันทีที่ฉันเปิดฝาขวด แอนดรูก็ขึ้นมาบนสังเวียน แล้วก็แย่งขวดไปจากมือ แม็กซ์ อย่าดื่มนะ จากนั้นครูเคซี่ก็โผล่มา และพยายามลากตัวแอนดรูออกไป ไอ้ลูกโง่ อย่ามาขวางทางแก้แค้นของแม่นะ ไม่แม่ แม่พอได้แล้ว แม่ใส่ยาถ่ายในน้ำของเธอไม่ได้ มันเกินไปแล้วนะ ฮะ แอนดรูเป็นลูกของเธอเหรอ ฉันหัวหมุนเลยอะ จากนั้นพ่อก็เดินมาหาเรา ท่านจ้องที่ครูเครซี่ แคสซานดรา นั่นเธอจริงๆงั้นเหรอ นี่มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย ปรากฏว่าพ่อฉันกับครูเคยเป็นนักสู้ MMA มาก่อนทั้งคู่ วันหนึ่งครูซีดันล้มระหว่างที่ปะทะกับพ่อของฉัน และเข่าเจ็บ เส้นทางอาชีพของเธอจบลง เธอโทษพ่อฉันทุกอย่าง และผูกพยาบาทกับท่านหลังจากนั้น พอฉันเอารูปพ่อให้ดู เธอก็จำท่านได้แล้วก็รู้ว่าในที่สุดก็มีโอกาสแก้แค้นแล้ว เธอคือตัวการที่ทำให้ชีวิตของฉันเจอเรื่องซวยในช่วงที่ผ่านมา แปลว่าจอยบริสุทธิ์อย่างนั้นเหรอ ใช่ ฉันอยากทำลายชีวิตลูกสาวคุณเหมือนที่คุณทำลายชีวิตของฉันยังไงล่ะ แคสซานดรา ใช้ลูกผมเพื่อแก้แค้นมันต่ำมากๆ อีกอย่างคุณเจ็บเพราะว่าอุบัติเหตุด้วยนะ เธอคำรามแล้วก็หนีไป หมดเวลาพักแล้ว หลังเรื่องนี้ฉันก็ตั้งสมาธิได้ยากมาก แต่ฉันก็ตั้งสติแล้วก็ชนะมาได้ แอนดรูมาหาฉัน แล้วก็ขอโทษที่ไม่บอกเรื่องแผนของแม่เขาให้เร็วกว่านี้ เราต่างกันเกินไป และไม่เคยสนิทกันด้วย ฉันกลัวมากเลยนะ ว่าถ้าบอกความจริง ความสัมพันธ์ของเราจะแย่ลงอ่ะ ฉันยกโทษให้ เพราะยังไงเขาก็เป็นคนดี และพยายามช่วยฉันด้วย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นทำให้ฉันซึ้งมากที่ฉันกับพ่อสนิทกันแบบนี้ ท่านขอโทษที่ใช้เวลากับฉันน้อยลงหลังจากที่มีแฟนใหม่ และฉันเองก็ขอโทษที่ทำให้ท่านเลิกกับจอยด้วย ไม่นานทั้งคู่ก็ดีกัน และตอนนี้เราสามคนก็ไปตกปลากันเป็นครอบครัวแล้ว ฉันคิดผิดเรื่องจอย เธอเจ๋งแล้วก็ใจดีด้วย แอนดรูกับฉันเป็นแฟนกัน ก็จะให้ว่ายังไงดีล่ะ พวกเราส่งเสริมกันน่ะ ฉันยกโทษให้ครูซีแล้วด้วย แล้วก็ไม่เอาเรื่องนี้แจ้งตำรวจ แต่ว่าก็โดนไล่ออกจากโรงเรียนอยู่ดี การแก้แค้นไม่ทำให้ใครมีความสุขหรอกนะ เห็นด้วยไหม งั้นก็กดปุ่มไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ